น้ำท่วม อะไร ท่วมคักบ่พ่อเฒ่า ท่วมคักเลย
โอ้เขาคนไหนพุ่นแล้วเด้ไหลออก
อืม เออท่วมคักกันเนาะ
ที่ไหลเขาหลุด
ท่วมมันเลยบานลุม สุดเลยพวกหน้าบ้านนะ ขึ้นไปฮอดอันแอวเฮือนมาแล้วท่วมหมด อ๋อ ถึกบ่โอ้
แม่นป่า
ถึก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 นี่ อ่า ตัวใหญ่ๆเนาะ
ตัวใหญ่ๆมั้ง
อืมอันเด นี่ นี่นี่ไม่เท่านี่ได้หลาย ปลา นี่ปลาใหญ่ก็มีเนาะ เฮือนเจ้าน้ำบ่ท่วมบ่เฮือนเจ้า
ท่วม
ท่วมคือกันอ่า น้ำท่วมคือกันเฮือนเราก็
นี่เด้ ท่วมหมดพู
สบายดีสวัสดีพี่น้องตอนรับเข้าสู่ช่องเบากุ้ง อ่าสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้กะฝนตกแห้งพี่น้อง สองสามมื้อแล้วฝนตกนี่ตอนนี้นะจนน้ำท่วมบ้านพี่น้องเอ้ยเออ จนน้ำท่วมพะลานตอนนี้ อันนี้ระหว่างทางไปนี่คนเต็มอยู่เพราะว่าน้ำมันท่วมขึ้นมาฮอดเทิงพี่น้ำท่วมขึ้นมาแต่เซพู้น เฮือนหลังนี้จนว่าท่วมเลย น้ำท่วมไปครึ่งหนึ่ง
มาเบิ่งดูนี่ นี่ปลาใหญ่นี่ปลาใหญ่
อะไร
อ่า
ป่า ป่าเฮ็ดจะได้เอานี่เฮ็ดจะได้เอา
สะดุ้ง
ตึกสะดุ้งโอ้
สบายดี
เล็กเนาะ ไปเลาะเบิ่งโอ้ทางนี้ อันใส่มองใส่หยังเต็มเลยเขาตึกแห่อยู่ในเฮือน โอ้คักคักคัก น้ำท่วมอันนี้ก็ใส่มองนี่ นี่ทางนี้ใส่มองแล้ว อาณากิน กินข้านี่เลยบ่ ได้ได้หัวหน้า
เออ
มานอยู่บ่โอ้ได้อยู่เนาะ
โอ้หลายปีกเติบหลายหีบเติบ
อันนี้เอได้จะดุ้งหรือมอง
ทั้งมองทั้งสะดุ้งทั้งแห
เอ อคักเนาะอะไรอะไรสิไปเลย
ปนกันเลย
ทกแล้ว
ห้ามมาเมื่อเฮือนไผใส่กันเลย
ครับมีมีมี
อ๋อ จี้กินคันนี้เลย
ตีกินข้าวนี้เลย
อ๋อสุดยอดสุดยอดไอ้ยังนี่น้ำใสๆนี่
โอ้อันนี้ของเออของธรรมศาสตร์บ้านเขาเนี่ย
ของแท้ ของธรรมชาติ
ธรรมศาสตร์มา
อืมเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งก่อนจะได้จะมาซุ่มน้ำ
จะมุดลงไปทายบางอยู่พื้นในเด้อ
ยามแล้วว่ามองนี่ยามแล้วว่ามองนี่ยามแล้ว
ยังยัง
กำลังกำลัง
ยังบ่
หากระยามกี่
บัดสิยามเอิ้นนี่เด้อ
เออจะได้จะมา
เด้ทางนี้
เด้เลิกแต่ผม
ได้อยู่บ่ ได้บ่ทางนี้
ได้อยู่
เออ
ได้แต่ปลานิดหน่อย
มาเบิ่งเจ้าของงาน จะได้น้ำท่วม อะไร ท่วมคักบ่พ่อเฒ่า ท่วมคักเลย
โอ้เขาคนไหนพุ่นแล้วเด้ไหลออก
อืม เออท่วมคักกันเนาะ
ที่ไหลเขาหลุด
ปลาซิวเข้า
น้ำไหลมา
มาบ่ายโมงหนึ่ง
มากลางคืนเลย ไปนะก็บ่ทันแล้วเนาะ
โอ้ยไปแต่เว้นโพ้นเพิ่น
เออ ไปก่อนแล้วผู้หัวน้ำสิท่วมนะ มามาไปพี่สามีครับเบิ่งดูทางในโอ้โตน้ำท่วมพลานแล้วบัดนี้น้ำท่วมเมืองพลานไซเลยนี่ตายรถบัดนี้โอ้น้ำเข้าทางหลังไหลมาทางหน้านะอืม
รถเลยเนาะทางใน
น้ำไหลผ่านเฮือนเลยโอ้ยหมดแล้วแบบนี้มันก็
มาแต่บ่ายโมงหนึ่ง
โอ้ยบ่เห็นเนาะมันมืดเนาะ
แม่นนำมาเด้อนะเด้อทางในอะ
ลงล่วงนี่มีแต่น้ำมืดแต่บ่เข้าบ่เข้าย่านหมื่น
กะโล
เออกะโลย่านหมื่นปะหมดเลยบ่แหกแต่กระโปะไหลที่หมดพุ่นเรือก็บ่หลายดอกฝนตกสามมื้อสามคืนน้ำท่วมพลานบัดนี้อันนี้หาแค่เริ่มต้นเด้อนี่เพราะว่าหากระตกสามมื้อจำนี่ต่อไปคันหน้าฝนบ่หยุดนี่อาจจะท่วมวิดหลังคาเลยยังมีหลายหลังได้อันนี้แค่ทางแค่ทางไปตัวเนี้ยยังบ่ฮอดซ้ำอันบ้านที่เฮาสิไปอะ
มีหลายบ้านที่น้ำท่วม
แม่นเลยอันนี้ทางนะฮะทางนี้รถนี่ไปบ่ได้เลย คนนี่ได้อยู่ย่างไป แต่ว่ารถนี่บ่ผ่านเลยนะไปบ่ได้เลยรถนี่อืมอืมโอ้หน้าบ้านเลยเนาะเหมือนเด้อ
อุดมสมบูรณ์หน้าบ้านก็มีบ่
เออ
ป่า
คักบ้านเฮาบัดนี้
เจ้าก็ว่าพ่อแม่สิพ่อเฒ่าดึกแห่ได้แต่ป้าน้อยสมคนน้อยอยู่พ่อเฒ่านี่ว่า
เขามักปลาน้อย
เขามักป้าน้อยได้อของน้อยเพิ่นก็มักกันถึงแล้วสิ
มันลงทุนซื้อมอง
เนาะ
โอ้หมดสองแสนปลายตายโลดทำบ่ได้บ่เมื่อ
ถืออยู่นะ นี่ทางนี่คักนี่โอ้คักคัก
ตีนั่นกินนั่น
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วเนาะ
เขาแต่เราหมดซื่อๆเสียแต่เราหมด
โอ้ มีแต่ปลานิลเนาะ
ปากกระเดิดปากกระเดิด
นั่นปลานิลนั่นเด้
บ่ได้เดินหอนยังเนาะ
กินข้าวนี่แล้วเนาะ
น้ำท่วมก็ได้
น้ำท่วมบ่ได้เดินฮ้อนได้
โดยโอกาสเถอะไปปล่อยไหมตัวนั้นไปยัดจะบ้องไหม
เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสน้ำท่วมอ่ะเรียบร้อยป่ะมามามานี่มานี่มานี่ก็ได้ยกมาเลยอึ๊บอืมนี่เรียบร้อยอึ๊บอึ๊บอืมนี่
ของมันประทักกัน
เอาไปจีบปิ้งอืมทางนี้เรียบร้อยเลยนี่อืมมีแต่ลูกปลานิลเนาะมีแต่ลูกปลานิลหลายของเราลูกปลานิลมันเลยของเรานี่อืม
โอ้ไม่ว่านี่ก็เป็นฮื้อเลยตึก
อยากจะโตไปกินเห็นเนี่ยปล่อยมาตัวกินเนี่ย
ว่ามีตัวใหญ่ๆ
ฮะทางนี้เด้สะใช้เบิ่งแน่โอ้ได้อยู่เนาะได้อยู่ได้อยู่หากนมาบ่หากนมาเจ้าได้ได้หลายป่ะเจ้าโอ้โตหลายอยู่เนาะคักอยู่เลยคักคักคักมีแตะลูกปลานินเนาะไผกันเนาะได้แต่ลูกปลานิน <laughs> อันเด้อันเด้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 ตัวนึงอันเด้ปลานิน
โอ้ไปใช่เลยอ่ะ
ทางนี้ได้บ้างทางนี้
ปวดพ่อเอาลงเลย
เรียบร้อยทางนี้ก็ขี้เหงื่อเรียบร้อย
น้ำท่วมบ้าน
ถืออยู่บ่แม่เฒ่าโอ้แม่เฒ่านี่นี่แม่เฒ่านี่ได้หลายปลานี่ปลาใหญ่ก็มีเนาะเดี๋ยวพ่อจะบ่ปากบ่ติงลี่อยู่คนเดียวเพิ่นถือเพิ่นหมานอึบย่อ
มันลายแล้วมันเด็ก
อ๋อถึกบ่โอ้
เหม็นปลา
ถึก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 นี่อ่าตัวใหญ่ๆเนาะอืออันเดีนี่นี่ร้อยเจ้าอยู่ประจำรถบ่นี่เจ้าจะปะ <laughs> เจ้าจะปะเด้อ
มาแต่ดึก
เออมาก็อยู่อยู่บนนี้เลยบ่
เออมีคนกวน
เฮือนเจ้าน้ำบ่ท่วมบ่เฮือนเจ้า
ท่วม
ท่วมคือกันอ่าน้ำท่วมคือกันเฮือนเราก็
นี่เลยท่วมหมดผูกท่วมท่วมมันไม่มาตึกละโมงค่ะบ่อยากม่ได้บ่บ่อยากม่วนบ่
น้ำท่วมมันเลยท่วมมันเลยบานลุมสุดเลยผมหน้าบ้านนะขึ้นไปฮอดอันแอวเฮือนมาเลยท่วมหมดหมดเลยบ้านอันนี้น้ำเซมันยู่ขึ้นมาบ่นี่ยู่ขึ้นมา
เขาให้มาปล่อยเจ้าเอาได้ได้ป่าว่าป่าท่านมันจะขึ้นรถปูไปตัวที่
คือว่าวันนี้มันถูกเลขนะป่ามันอิสระในตัว
ก็
โอ้ลุยเลยบัดนี้ใครแต่น้ำไหลบ่แห้งเนาะพ่อเฒ่าเออเช้านี้แห้งบ่เช้านี่อืมอันนี้น้ำมันลงแล้วเนาะ
ผู้นี้ไหลนำลังขี่รถไฟน้ำเออ
มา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 
เออมาได้เด้อมาได้
เออใครแนะนำบ่ลึกบ่ได้ไปได้อยู่เพิ่นก็ไป
ไปไปไป
เออเด้วิทย์แหละอ่าบ่ได้ย้านหยังย้านอันน้ำไหลเพิ่นไปสองตัวเนี่ย <laughs> น้ำมันลึกดิเพิ่นของเขา
ยางทางนี้ตก
อ่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็พาทุกคนมาเบิ่งอันน้ำน้ำขึ้นฝนตกสามมื้อสามคืนน้ำท่วมอันท่วมพะลานกาท่วมตึงอ่าท่วมเป็นบางเขตนะบางบ่อนที่มันต่ำๆนะน้ำจะท่วมบ่อนนั้นมันสูงๆก็วิดไปลอดไปอันสายทางนี่ไปนี่รถจักรนี่สัญจรบ่ได้เลยไปบ่ได้เลยมีแต่รถใหญ่รถสูงๆน่ะที่จะไปได้การในรอบหลายปีหลายปีแล้วที่น้ำบ่ได้ท่วมบ่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ <laughs> อันนี้ฝนตกพายุเข้าเอาสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้แต่ขอขอบคุณขอบใจทุกคนที่ติดตามคลิปหน้าพ้อกันใหม่